เองมาวันนี้จะมาทำอะไร
นี่ผมได้งานแรกแล้วผมก็เลยกะมาแก้บนเลยครับพ่อ
ได้เอาอะไรมาแก้บนอ่ะลูก
แป๊บนึงครับน้องมา
ไปพามา
บอลเดี๋ยวลูก
ครับพ่อ
ไอช่อนรถตู้เดี๋ยวก่อนลูก เองเอาอะไรมาเนี่ยสองคนเนี้ย
โคโยตี้อะพ่อ
เอามาทำไมลูกในสำนักพ่อ
ไก่ช่อรถตู้บนเอาไว้พ่อจ๋า
ไปบนอะไรไว้เนี่ย
บนว่าถ้าผมได้งานแรกเนี่ยผมจะเอาโคโยตี้เนี่ยเต้นถวายพ่อครับ
ครับ
เฮ้ยนี่มันสำนักนะเนี่ยสำนักกูมีครูมีอาจารย์มึงพามาอย่างนี้เหรอ
พ่อถ้าน้องไม่แก้บนอ่ะเดี๋ยวมันผิดคำติดสินบน
สองคนเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ครับ
มึงนึกดีๆดิบนไว้กี่คน แน่
ไม่ได้บอกจำนวนนะแต่ว่ายังไงก็มาแก้บนนะ
เอามาสองคนนี้เหรอแล้วจะเอามาถวายทำไมไม่ขอดเกล็ดมาด้วยเหรอลูกพ่อกินไม่ไหวหรอ
สองคน
ไม่ใช่มาชอบ
ได้ไหนๆก็เอามาแล้วก็เอาถวายเลยมาเดี๋ยวอาจารย์จะรับไว้นะ
เต้นหน้าหาพ่อเลย
ขึ้นแล้วนี่ของขึ้นแล้ว